อ่าข่าวดีครับผู้ชม ใครมีเหรียญต่างประเทศเก็บไปเยอะ ดูกันเลย ไม่ควรพลาดชมนะครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะฮะเป็นชุด รับซื้อเหรียญต่างประเทศนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเก็บไว้เอ๊ะเหรียญต่างประเทศเหรียญแบบนี้มีราคาหรือเปล่า มีครับ อย่าทิ้งนะ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ประเทศสิงคโปร์นะ อ่าเป็นเหรียญ ห้าสิบ cents ห้าสิบเซนต์นะครับ ผู้ชมเซนเซนตัวนี้รู้สึกว่าเติม s หมายถึง มากกว่าหนึ่งก็คือต้องเติม s นะครับ ห้าสิบ cents ห้าสิบเซนต์ นะครับที่มีตัว s ลงท้าย ที่มีรูปดอกไม้ บางคนก็อาจจะเคยเห็นเคยผ่านตา นะครับเหรียญแบบนี้ ถ้าใครเจอนะครับเก็บครับ รับซื้อ ราคาไม่ใช่น้อยๆนะผู้ชม นะ เหรียญเดียวนะ ห้าพัน บาท ดูคลิปให้จบนะครับดูวิดีโอชุดนี้ให้จบ ดูแล้วคุ้ม คุณมีเงินอย่างแน่นอน นะครับ ชมอีกด้านนะครับผู้ชม อีกด้านก็ข้อความเขาบอกก็สิงคโปร์ นะครับก็คือ สิงคโปร์นั่นแหละครับ แปลภาษาจากสเปนแบบไม่รู้นะผู้ชม ถ้าเติม A ลงไปนะครับอ่านี่ อ่านี่แปลจากอ่า Google แปลแปลภาษานะครับ Google แปลภาษาไม่ใช่ Google Google นะครับอ่าเรียกกันง่ายๆดีกว่า Google อ่า อ่าซิงอะไรนะสิงคโปร์ แล้วก็ข้างล่างก็สิงคโปร์ อ้าวมามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวยืดเยื้อเดี๋ยวผู้ชม ว่าเอา ชมเหรียญที่ มีราคา เหรียญทางด้านขวามือ ที่มีราคา ห้าพัน บาท ให้ผู้ชมสังเกตตรงที่ผมวงไว้นะครับอ่าที่ วงวงกลมนะครับอ่าอักษรจะชิด อ่าที่เป็น ขีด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 นะครับอ่าที่อ่าเป็นแท่งๆนะผู้ชม แท่งๆนะครับ อักษรจะชิดใช่ไหมอ่าเหรียญทางด้านซ้ายมือนี่ นี่ครับอักษรทางด้านซ้ายมือผู้ชม จะอ่าภาษาซาอุดิอาระเบียหรือเปล่ามาดูนะ อ่าทางด้านขวาก็เป็นภาษา ภาษาจีนหรือภาษาเกาหลีผมก็ไม่รู้นะผู้ชมภาษาจีนมากกว่ามั้ง ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยด้วยนะครับอ่าต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าลิ้นบางทีก็อาจจะพันกันเป็นเรื่องของธรรมดา เพราะมาเพราะว่าไม่ได้ฝึกมาก่อนนะครับ อีกด้านก็ผู้ชมให้ดูคำว่า fifty cents นะครับเห็นไหมครับ อ่าเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับแบบทั่วไปนะครับนะครับอ่า อักษร F ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับคำว่าห้าสิบนะครับ จะ ห่างจากดอกไม้ นะครับแล้วก็เลขห้าสิบ ก็จะห่างจากรูปดอกไม้เหมือนกัน แต่สำหรับเหรียญที่มีราคา ห้าพัน บาท เห็นไหมเลขห้า จะชิดขึ้นมาข้างบนติดเลย จะลอยขึ้นมาติดข้างบนเลย แล้วก็ตัว F นะครับเหรียญทางด้านขวามือ ครับชิดติดดอกไม้เลยแต่เหรียญทางด้านซ้ายมือนี่แบบทั่วไปปกตินะครับส่วนมากจะเห็นเหรียญแบบนี้นะเคยเห็นนะ แบบนี้เลยห่างๆแบบนี้แต่เหรียญทางด้านขวามือมีราคาครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับผู้ชมสภาพ ยู เอ็น ซี ใหม่เอี่ยมเลยนะผมให้เลย ห้าพัน บาท นะครับถ้าผ่านการใช้ผมให้ สองพัน ครับ สองพัน บาท ก็ต้องดูก่อนนะครับขึ้นอยู่กับความคมชัดอีกละ สามพัน ผมก็ให้นะถ้าคมชัดสวยงาม นะครับแต่ยืนราคา ห้าพัน บาทคือใหม่เอี่ยมเลยนะผู้ชมไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านการใช้ว่างั้นเถอะ วันนี้ก็ ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไปสวัสดีครับ